อรุณสว่างยามเช้ากับพุทธพจน์เตือนใจ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสมงคลชีวิตข้อที่ สิบเก้า ไว้ว่า การงดเว้นจากบาป มาจากมงคลสูตร การงดเว้นจากบาป คือการกระทำใดก็ตาม ทั้งทางกาย วาจา ใจ ที่เป็นความชั่ว ทำให้จิตใจเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ถ้าเราเคยทำอยู่ ก็ให้งดเสีย ที่ไม่เคยทำ ก็อย่าไปทำโดยเด็ดขาด สิ่งที่ทำไปแล้วมีทุกข์ เป็นวิบาก มีอยู่ด้วยกันมากมาย โดยสรุปมีสิบอย่าง ที่เรียกว่า อกุศลกรรมบถสิบ ได้แก่ หนึ่ง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าคน ยิงนกตกปลา การทรมานเบียดเบียนสัตว์ สอง อทินนาทาน การลักทรัพย์ ฉ้อโกง จี้ปล้น ฉ้อราษฎร์บังหลวง สาม การประพฤติผิดในกาม การประพฤติผิดลูกผิดเมียคนอื่น สี่ พูดเท็จ พูดโกหก ทำหลักฐานเท็จให้คนอื่นหลงเชื่อ ห้า พูดส่อเสียด ยุยงให้เขาแตกความสามัคคีกัน ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น หก พูดคำหยาบคาย คำไม่สุภาพ สื่อความหมายในแง่ไม่ดี หรือฟังไม่ไพเราะ เจ็ด พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล พูดโอ้อวด พูดเกินความเป็นจริง แปด คิดโลภมาก อยากได้ของคนอื่นในทางทุจริต เพ่งเล็งทรัพย์คนอื่น หวังเอามาเป็นของตัว เก้า พยาบาท คิดแก้แค้น คิดปองร้ายผู้อื่น สิบ มิจฉาทิฏฐิ คิดว่าบุญบาปไม่มี เห็นว่าพ่อแม่ไม่มีคุณ ตายแล้วสูญ ไม่เชื่อกฎแห่งกรรม เป็นต้น บาปอกุศลทั้งสิบประการนี้ เป็นสิ่งที่เราต้องงดเว้นอย่างเด็ดขาด เพื่อจะไม่มีเชื้อวิบากกรรม ทำให้ตกนรก ไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ในภพชาติต่อๆไป จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน โดยหลวงพ่อธรรมชโย